สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้คุณ
วันนี้ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้สวยๆนะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้พามาชมไม้สวยๆที่ร้านพี่แปมกันนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้พี่แปมมาขายที่ตลาดเซวันนะครับ ท่านใดสะดวกมาดูที่ตลาดก็ได้นะครับ หรือท่านใดจะ สั่ง ส่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ พี่แปมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
เดี๋ยวนะ จูนสมอง
<laughs>
0935274141 นะคะ หรือว่าเบอร์ add ไลน์ 47101421 อันนี้ก็คือเป็น ID นะคะ เลือกที่ ID แล้วก็ search หาได้เลยนะคะ แล้วก็ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาท แต่ไม่เกิน 200 บาท อยู่ที่จำนวนต้นไม้ของลูกค้าเนาะ แล้วก็อยู่ที่ขนาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอเคเลยครับ
เนาะ
เริ่มตัวไหนดี
เริ่มต้นขอพูดนิดนึงนะคะ ลูกค้าบางทีคลิปออกไปแล้วมีลูกค้าแบบว่าสนใจและโทรมาหาก่อนอย่างเงี้ย คือแม่ค้าก็ใจดีเนาะก็เก็บต้นไม้ไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอถึงเวลานะลูกค้าไม่โอน แต่คนที่เขาไม่ได้โทรมาหาเราก่อนแบบบางทีมันตัดสิทธิ์ลูกค้าอย่างเช่นแบบว่า ถ้ามีคนมาถามหน้าร้าน มันก็เสียสิทธิ์อีกคนนึงที่แบบว่าเขาอยากได้ แต่เราบอกว่ามีลูกค้ารับแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงก็คือแบบเหมือนจองไว้ก่อนแหละ แต่ ไม่ยอมโอนตังอ่ะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็คือไม่รับไม่เอาอย่างเงี้ยมันก็เลยเสียสิทธิ์ของคนอื่นไปเนาะก็เลยอยากจะขอรบกวนว่าถ้าใครถ้าจะซื้อต้นไม้ก็ขอคนรับจริงนะคะ แล้วก็เนาะทักแชทคุยกันได้ มีปัญหาอะไรก็บอกได้เนาะแต่ขอคนรับจริงแบบว่าคือรับจริงแล้วก็โอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ค้า
ครับถ้าไม่พร้อมก็รีบบอกนะพี่จะได้ปล่อยให้คนอื่น
ใช่ไม่พร้อมก็รีบบอกใช่ค่ะเพราะว่ามันตัดสิทธิ์คนอื่นเขานะคะ เพราะว่าแม่ค้าคือถ้าได้รับตังค์หรือว่าได้รับยอดแล้วแม่ค้ารีบแพ็คส่งให้ทุกคนเลย ไม่แบบ แต่ขอเวลาแค่สมมติว่า คลิปออกวันอาทิตย์อย่างนี้ค่ะวันจันทร์หรือวันอังคารแม่ค้าอาจจะแพ็คของอาจจะส่งวันพุธหรือว่าถ้าส่งวันอังคารได้แม่ค้าก็จะส่งวันอังคารนั่นแหละอยู่ที่ว่าจำนวนเยอะหรือจำนวนน้อยด้วยค่ะ
ครับ
เนาะอยากให้เข้าใจกันด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากขายเละอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่ะมาที่ กวักนะคะ เราจะขายจนกว่าเราจะขายหมด
<laughs> แต่ใกล้หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว อันนี้กวักด่างนะคะ เหลือต้นนี้ อันนี้อยู่ที่250 บาท
นี่นะครับด่างแบบนี้นะครับ
เหลืออยู่1ต้นนะคะ
นี่ก็ด่างนะครับ ด่างหลังใบ
ใช่ จ้ะอันนี้250บาทนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวทะเลทราย อันนี้ ให้ไป 70 บาทละกันค่ะ แต่นานนะใช้เวลาเลี้ยงนานอยู่แต่ละต้นแต่ละอันแต่มีต้นสูงกว่านี้อีกค่ะ แต่บางทีมันจะมีปัญหาตรงการส่งตรงที่ว่าบางทีถ้ามันร้อนใบเขาจะเหลือง แล้วเขาอาจจะร่วง
อ๋อครับ
แต่เขาจะแตกใหม่แต่เขาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้ารับสภาพได้ก็คือแบบว่าคือพยายามก็แพ็คดีนั่นแหละ แต่แพ็คดีเกินอ่ะ ดีเกินจนแบบว่าบางทีเขาหายใจไม่ออกใบเขาอาจจะเหลืองแต่ถ้าเขา เรียกอะไรร่วงใบเขาร่วง แต่เขาเดี๋ยวเขาแตกใหม่แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
ครับ
หมายถึงว่าถ้ารับก็เดี๋ยว อันเนี้ย70 บาทเนาะสองกระถางเลย อันนี้มีลูกเขาแหละ นะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ราคาจะแพงขึ้นตามขนาดเนาะ ค่ะ ถ้าใครอยากได้ต้นที่โตกว่านี้นะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทราย ต่อไปก็มีกวักแคระกวักแคระจะอยู่ที่100 บาทนะคะ ไซส์นี้ อันนี้แตกกอใหม่แหละ ใบสวยนะ อันนี้ก็100 บาทนะคะ แล้วก็มี กวักดำกวักดำอันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ก็จะมีหลาย หลายกระถางอยู่
อันนี้โชว์โขดด้วยนะครับ
โชว์โขดค่ะ อันนี้150 บาท ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้ก็จะอยู่ที่200นะคะลูกค้า ก็จะมีสองกระถางสองกระสองสามกระถาง
อ๋ออันนี้ใบกลมอันนี้ 200เนาะพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
หวยใหญ่เลย
อันนี้ก็จะเป็นยอดทองนะคะ ยอดทองเดี๋ยวนี้ก็คือฝนดีแดดดี แตกกอใหม่เขาเรียกว่าแตกยอดใหม่ มันก็เลยสีทองเยอะ ถ้าใครชอบ อันนี้ก็150 บาทนะคะ อันนี้ก็เนี่ยกำลังแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ถ้าใบ อ่อนเขาจะสีทองค่ะ แต่ถ้าแก่ตัวไปแล้วก็จะสีเขียวปกติเนาะค่ะ ก็มีหลายกระถางถ้าใครชอบ150 บาทนะคะ แล้วก็จะมีใบกลม ใบกลมไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็กลมน่ารักน่ารักกำลังแตกกอใหม่ แล้วก็จะมีไซส์250 บาทนะคะ ด้านใน ชุบ โชว์ นี้ อันนี้ก็กำลังแตกใหม่สองยอด อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ25แต่ถ้าโตกว่านี้ปุ๊บถ้าแม่ค้าเปลี่ยนไซส์ก็มันเอามายาก อย่าให้เปลี่ยนเลยอย่าขาย ก็ราคาเนี้ย250 บาท ถ้าเปลี่ยนไซส์ก็จะแพงขึ้นอีก
จะแพ็คยากด้วยครับค่าส่งสูงด้วย
ใช่มันจะแพ็คยาก แต่ล่าสุดแพ็คให้ลูกค้าท่านหนึ่งไปก่อนเนี้ยค่ะ กับเนี่ยกับสองอันเนี้ย แล้วก็มีอีกกระถางหนึ่งมังกรใหญ่มาก <laughs> มีลูกค้ารับแต่ไซส์ใหญ่ ไป
แล้วก็อันนู้นใบกลมไหมพี่
อันนี้ ใบกลมอันนี้390 บาทนะคะ
300
ไซส์นี้เหลืออยู่กระถางเดียวค่ะลูกค้า
ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใหญ่ๆใช่ค่ะ ต่อไปก็เป็นตระกูลออมแล้วกันเนาะออมกับภู อันนี้ออม เงิน อันนี้50 บาท อันนี้ก็ภูงาช้างนะคะ อันนี้ก็70 บาท อันนี้ภูบราซิล50 บาทนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นออมเพชร อันนี้50 บาท อันนี้ออมชมพู อันนี้ก็50 บาทนะคะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวไหมคะ ให้ไปต้นละ30 บาทละกันเผื่อใครชอบ อันนี้ก็ออมชมพูใช่ไหม เหมือนกัน
เหมือนมันกลายร่างแล้วไหมครับตอนนี้
กลายเหรอ กลายร่างเป็นร่างสาม
แต่คล้ายๆพิงสเปซนะแต่ว่ามันไม่ด่าง
มันไม่ด่างแค่นั้นเองใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็มี อันนี้ภูมันผสมกันนะคะ มี
เวเปิล
แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลธรรมดา
ครับ
อันนี้ก็50 บาทนะคะ แล้วก็มี
นิ้ว
มิ้ว อันนี้ก็ อุ้ยอันนี้มีติดด่างเขียวนิดนึง เพิ่งเห็น <laughs> อันนี้ให้ไป80 บาทละกันค่ะลูกค้า
ครับ
แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ถ้าเป็นเซตนี้ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ นี่ค่ะ80 บาท
แล้วด้านหน้าล่ะครับ
ด้านหน้าเหมือนจะออกไกลๆ แต่มันยังไม่โตมากก็ให้ไปเท่ากันก็ได้ค่ะ ไซส์แบบนี้80 บาท
นี่นะครับ80 บาทเลยนะครับ
ค่ะ มีหลายกระถาง จ้ะ ต่อไปก็เอาฝั่งนี้ก่อนละกันพ่อค้าอ่ะ
ได้ครับเป็นเศรษฐีเงินหนาก็แล้วกัน
เศรษฐีเงินหนาตอนนี้เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ลูกค้าไซส์นี้กระถาง10 นิ้วอยู่ที่250 บาทนะคะ
โอ้ใหญ่มากครับ
ไม่ได้ยกให้ดูนะคะแต่ส่งได้อยู่พยายามส่งให้
สวย นี่นะครับ
ใหญ่มากแล้ว
ทรงสวยนะตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็มี กามกุ้งต้นนี้ก็จะขายจนกว่าจะออกได้ เอ้ยเขาเรียกอะไรจะไลฟ์จนกว่าจะขายออก
<laughs> ครับ
<laughs> นะคะ แต่ถ้าไม่มีใครรับแม่ค้าก็จะไปหั่นทีละกระถางละ เพราะว่าฟอร์มก็สวยนะลูกค้า อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ
100 บาทครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นก็เหลืออยู่2ต้นนะคะ ลูกค้า ใบไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลย อันนี้
อันนี้ไม่ด่างนะครับตัวเขียว
ไม่ด่างใช่ค่ะ ด่างออกหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าจะหามาให้ใหม่ เห็นไหมเอ่ยพ่อค้า ใหญ่มาก
เห็นครับใหญ่มาก
150 บาทเลยนะจ๊ะ ปุ๊บเหลืออยู่2กระถางค่ะ แล้วต่อไปก็
ก้านส้มครับ
ก้านส้ม ก้านส้มมีอยู่3กระถางนะคะ ลูกค้า ถ้าใครอยากได้ก็ เขาเรียกอะไร
แอดไลน์มาเลือกได้
add ไลน์มาเลือกได้ใช่
อันนี้ใหญ่อยู่นะ
อันนี้ 150 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลย
150 บาทสนิทจันแดงครับ
จันแดง อันจันแดงให้ไปอันนี้ใหญ่นะ อันนี้ก็ให้ไป70 บาทละกันค่ะ
เป็นไซส์ใหญ่นะครับ
ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ก่อนค่ะพ่อค้า
จะได้ไม่เวียนหน้า
ใช่ จะได้ไม่เวียนนะ อันนี้ก็ อะไรนะ หมากผู้หมากเมียอีกชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ใหญ่มาก เขาเรียกหมากคู่หมากเมียหางหงหรือเปล่าแปมไม่แน่ใจนะแต่เป็นตระกูลหมากคู่หมากเมีย
แต่สวยนะครับสวยมาก
ก็จะออกเขาเรียกอะไรอันนี้รบกวนว่าไม่ออกแดดนะคะ ลูกค้าอันนี้ แปมโดนแดดไปหน่อยเดียวใบเขาจะเสียหน่อยแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตเนาะแต่หมายถึงว่าเวลาเลี้ยงให้อยู่ในแดดลำไรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใบเขาจะสวยกว่า
ครับ
ไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะเผื่อใครชอบ
มีสองกระถางนะครับ
ใช่ค่ะเหลืออยู่2กระถางค่ะลูกค้ารบกวนหาบ้านน่ารักน่ารักให้อยู่หน่อย แล้วก็มอนก็มีตำหนิหน่อยนึงค่ะอันนี้เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะถ้าใครรับก็ แปมจะให้ไซส์นี้ไป270 บาทแล้วกันค่ะ
อ๋อมีตำหนินิดนึงนะครับ
มีตำหนินิดนึงใช่ค่ะเพราะว่าปกติในไลฟ์ก็คือแบบว่ามันเขาเรียกอะไรนะมัน290
ขอคนรับได้
บาทแหละ ใบใหม่เขาแบบว่าลมพัดน่ะเวลาฝนตกมันก็เลยจะช้ำหน่อยอะค่ะ
ครับ
อันนี้จะอยู่ที่270 บาทนะคะถ้าใครชอบก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะลูกค้าเพราะว่า ไลฟ์เก่าไลฟ์อื่นเขาเรียกไลฟ์เก่าเมื่อกี้คือออกไปเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยเหลืออยู่แค่ต้นเดียว นะคะแล้วก็อันนี้มาโยอิอันนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะแต่ไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะคะแม่ค้าขายอยู่ที่60 บาทค่ะ
ครับ
อันนี้ไซส์โตวันนี้ไม่ได้เอาไซส์เล็กมาวันนี้พอดีฝนตกไม่ได้ไปที่หลังบ้านเลยค่ะ
มีไซส์เล็กมีหลายราคานะครับ
ใช่ใช่มีไซส์เล็กมีหลายราคาแล้วก็
ซานาดูครับเท่าไหร่ครับ
ซานาดูอันนี้120 บาทนะคะต้นโตๆเลย อย่างนี้
โอ้สวยนะครับเป็นฟอร์มกอเลย
ฟอร์มกอเลยแล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์ ด่างน้อยแต่ด่างนะใบใหม่เขาด่างนะ
นี่
<laughs> ด่างน้อยแต่ด่างนะอันนี้จะอยู่ที่80 บาทละกันค่ะ
80 บาท
ใช่ค่ะฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้เลย
นี่นะครับ
ด่างน้อยแต่ด่างนะมีหลายกระถางนะคะลูกค้าอันนี้ก็คือทักส่วนตัวได้เลยอันนี้มีจำนวนค่ะ แล้วก็ เอา
การส้มไปแล้วเอากวักมรกตด่างนะครับ
ตอนแรกก็ว่าจะไปขยายแต่ถ้ามีคนทักซื้อก็จะขาย
<laughs> จัดเลยครับมีรากแล้วนะครับ
จัดเลยไหม มีรากแล้วนะ
ก็มีรากแล้วนี่ มีรากแล้ว
อันนี้ก็มีแล้ว
เป็นไม้ชำใบนะครับ
เอา
อันนี้ก็มีแล้ว
มีแล้วนะคะ อันนี้ให้เท่าไหร่ดีเอ่ย พอค้าว่าเท่าไหร่ดี690 บาทได้ไหม
อะไรครับ
690 บาทไหวไหม ให้พ่อค้าพิจารณา
ได้ ก็สวยนะครับ
อยู่ที่คนชอบแล้วกันค่ะถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าจะหั่นแล้วก็
<laughs>
<laughs> ทำเป็นแบบขยายพันธุ์นะคะอันนี้จะอยู่ที่690 บาทนะคะลูกค้าถ้าใครชอบ แล้วก็จะมี จันนาค จันนาคฟอร์มกออย่างนี้นะคะอันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ มีสองสามกอประมาณนี้ค่ะ อันนั้นราคาเท่ากัน ไม่ใช่เจ้ากัน อันนี้จันแดง จันแดง จันแดง อันนี้60 บาทแล้วกันค่ะ อันนี้ไซส์เล็ก
ครับอันนี้ 60 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ เอานี้ก่อนก็ได้พี่
อันนี้
อันนี้สวยมากนะ
ภูเกล็ดมังกร อันนี้มีจำนวนนะคะลูกค้า
เนี่ยแปลกมากแล้วก็สวยมากเลยนะครับ
ถ้าใครชอบ ใบเขาจะหยิกแบบนี้เป็นธรรมชาตินะคะ มันเป็นเขาก็เลยเรียกเป็นเกล็ด ใช่ แต่ใบอ่อนเขาจะเป็นสีเนี่ย แต่ใบเขาก็เริ่มหยิกแล้วไม่เหมือนด่างด้วย
ทำไมสวยจังเลยครับน่าสวยนะตัวนี้ครับ
ใช่ อันนี้เผื่อใครชอบเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 80 บาทจ้ะ
เท่าไหร่ครับพี่ 80 บาทเลยนะครับเนี่ยสวยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ลูกค้าพอดีอันนี้หลุดจองเนาะที่บอกไป ถ้าใครชอบก็อันนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะ
แซลมอน
แซลมอนใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเบอร์กิน
เบอร์กินเท่าไหร่ครับ
เบอร์กิน100 บาทนะคะ
100 บาท
ใช่ค่ะ เหลืออยู่2กระถาง ติดด่างนิดนึง แล้วก็ติด ด่างอย่างเงี้ยนิดนึง มี 2กระถาง
โอ้ลมมาแล้วพี่
ไม่เป็นไร เราต้องสู้ชีวิตต่อไป
เหมือนฝนจะตกนะครับ
<coughs> แล้วก็ เมื่อกี้อะไรนะอันนี้ละกัน
อันนี้ก่อนก็ได้
อันนี้เป็นบีโกเนียช็อกโกแลตนะคะ มีดอกสีม่วงอย่างนี้ด้วยพ่อค้าซูม เพราะว่าร่วงเกือบหมดแล้ว ลมพัด นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันไม่โฟกัส
บอกกันไหมเอ่ย พี่ต้องปล่อยปะ
น่าจะ เนี่ยครับ
มีดอกนะ
ได้อยู่
แล้วใบเขาก็จะเนี่ย โดนน้ำฝนอาทิตย์ก่อนโตขึ้นมากเลย อาทิตย์ก่อนเล็กกว่านี้
ใช่ใบฟูนะครับ
ใบฟูนะ อันนี้ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ
สวยนะตัวนี้ครับสวยดี
มีดอก ใบเขาแปลกดี แล้วก็มีดอกด้วย
เขาน่าจะให้ดอกเก่งด้วย
ใช่ น่าจะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ออม เขาเรียกนะ ออมเงิน
ออมนาคไม่ใช่
ออมแล้วกัน <laughs> ถ้าใครชอบใบแบบนี้
ครับ ตอนนี้จำชื่อไม่ได้ครับ
ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อันนี้อยู่ที่80 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ภูกินหมากนะคะ ด่างเหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้ก็อยู่ที่80 บาทนะคะ เผื่อใครชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้อาจจะ มีตำหนินิดนึงใบช้ำ เพราะว่าฝนตกอาทิตย์ก่อน อันนี้เป็นภูบราซิล อันนี้ให้ไป70 บาทค่ะ ภูอย่างนี้
ครับ
เนาะ แล้วก็เหลือ อะไรนะ
อ่า
ลิ้นมังกรดำใช่ค่ะ
ดีมังกรดำ ครับ
อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ แล้วก็มีคลิปประวาน เหลือคลิปประวานอย่างหนึ่งเนาะ คลิปประวานมีลูกค้าทักมาสนใจเรื่อยๆ เพราะว่า บางทีไลฟ์มั่ง บางทีเห็นมันผ่านมั่ง แต่แม่ค้ามีจำนวนอยู่นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยกระถาง8จะอยู่ที่100 บาท แต่ถ้าไซส์ประมาณไซส์6จะอยู่ที่60 บาทนะคะ
ครับยังไงก็
เนาะ
add ไลน์มาเลือกได้
และได้ถางใช่แอะถ้าอยากได้ไซส์เล็กก็มีเนาะ หมายถึงว่าแบบวันนี้อาจจะไม่ได้เอามาเพราะวันนี้ฝนตกแล้วแม่ค้าไม่ได้ไปที่หลังบ้านเลยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยหยิบจับเท่าที่แบบว่าจะเอามาได้ แต่มาถึงตรงนี้โชคดีว่าฝนมันไม่ตก ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้คือฝนยังไม่ตก
แต่ว่าฟ้าร้องมาแล้วนะพี่
แต่ฟ้าร้องมาแล้วเนาะนะคะ วันนี้ก็ที่ร้านน่าจะมีประมาณนี้แหละค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครสนใจไม้เก่าหรือแบบ อันเก่าที่ดูไปแล้วนะคะ ถ้าสนใจย้อนหลังอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้ก็ถ้ารอได้เนาะถ้าแม่ค้าหาได้ก็จะบอกมาเพราะบางอันคือแม่ค้าทำไม่ทันแล้วบางทีก็ต้องรับเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งถ้าเราหาให้ได้ก็รอได้เราก็จะหามาให้นะคะเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะถ้างั้น
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หาพี่แปมได้เลยนะครับ
add ไลน์หาได้ใช่ค่ะ คุยกันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะโทรมาทักถามได้เขาเรียกอะไร
ครับ ครับ
add ไลน์คุยกันได้ บางคนโทรมาถามว่าเลี้ยงยังไงพี่อะไรเงี้ยของผมเน่าตายอะไรเงี้ย เนาะกด add ไลน์มาคุยเล่นกันได้ค่ะ ไม่เป็นไรถ้าแม่ค้าว่างแม่ค้าก็จะตอบไลน์ให้เนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะพ่อค้าสวั
ครับขอบคุณพี่แปมมากครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สดีค่ะ